ขออภัย <coughs> เจริญสุขบรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย วันนี้มาขึ้นเรื่องใหม่ เรื่องตำนานพระปริตร ซึ่งพระปริตรนี่แปลความหมายก็คือเครื่องป้องกันภัย เครื่องป้องกันภัยต่างๆ ซึ่งก็จะมีก็เรียกว่าพระสูตรหรือสวดมนต์เรานี่ก็ได้แต่ว่า เรียกพระปริตรมาตั้งแต่ดั้งเดิมนั่นก็เป็นเพราะว่า ตำนานเขามีมาอย่างนั้นนะ ซึ่งพระปริตรเนี่ย เขามีมาตั้งแต่ก่อนพุทธกาลนะ มาจาก พระเวทพระมนต์นะ มาจากคัมภีร์พระเวทพระมนต์ ที่พราหมณ์พวกลัทธิต่างๆเขา ใช้สวดท่องบน ทำพิธีของเขามานั่นแหละ แต่คราวนี้ของเรามาใช้พระสูตรของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสียเป็นส่วนมาก ไม่ว่าจะเป็นอิติปิโส โยจักขุมา นะโมแปด อเสวนายังกินจิกรณียเมตตา พวกนี้นะ อันนี้เป็นเป็นพระสูตรที่ว่าจะเราจะได้รู้ที่มา ของพระสูตรนี้แล้วพระสูตรนี้ใช้กับอะไรอะไรเนี่ยนะ แล้วมันใช้ได้ผล ถ้าไม่ได้ผลก็คงไม่มีน้ำมนต์มาจนถึงทุกวันนี้อาตมาเชื่อว่าน้ำมนต์เนี่ยศักดิ์สิทธิ์ น้ำศักดิ์สิทธิ์น้ำที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราเนี่ยที่ เมื่อวันเฉลิมพระชนมพรรษาเมื่อไวๆเนี่ย ต้องไปเอาน้ำศักดิ์สิทธิ์ยังสถานที่ต่างๆนะ ซึ่งถือว่าเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ ว่าเอามาทำเป็นน้ำมนต์น้ำพระปริตรเนี่ย บางคนหลายที่หลายแห่งบอกอ้าย สถานที่สกปรกอย่างนั้นน้ำมันจะศักดิ์สิทธิ์ได้อย่างไรของเขาศักดิ์สิทธิ์ของเขาในตัวเขาเอง นี่ดูในรายการ คุณบ๊วยนะขออภัยที่เอ่ยนาม ในทริปในทัวร์ที่เขาไปเที่ยวประเทศอินเดีย แล้วเขาไปลงแม่น้ำโขงแม่น้ำ <laughs> ไม่ใช่แม่น้ำโขงขออภัยติดปากแม่น้ำคงคา ซึ่ง ชนชาวอินเดียเนี่ย เขาจะเชื่อถือกันว่าน้ำพระแม่น้ำคงคาเนี่ย ไหลมาจากโน้นนะจากสวรรค์จากอะไรล่ะ จากมวยผมของพระศิวะ เงี้ยนะ เขาเชื่อว่า จะชำระล้างล้างบาปให้ของเขาได้ จะทำให้หมดทุกข์หมดโศกได้ เขาก็จะลงไปอาบไปดื่มกินได้ทั้งทั้งสีสีน้ำน่ะ ริมริมตลิ่งน่ะ โอ้ ขออภัยนะ นึกถึงเวลาตอนที่อาตมาเลี้ยงควายอ่ะ ควายเป็นฝูงไล่ลงไปนี่น้ำมันขุ่น นะ น้ำมันขุ่นทั้งวัวทั้งวัวทั้งควาย อ่ะวัวไม่ลงแต่ควายเนี่ยลง ลงควายควายเนี่ยลงน้ำเจอน้ำไม่ได้ เป็นไง มันจะฉี่มันจะ อุจจาระทันทีเลย มันจะปัสสาวะอุจจาระทันทีเลย ไอ้ปากก็ดูดดื่มน้ำไปเรื่อย <laughs> ไอ้ท่อส่งน้ำทิ้งก็ท่อ ท่อท่อลงในคลอง ไอ้บางก็อุจจาระเนี่ยนะ เนี่ยเป็นอย่างนั้นเลย อาตมาเห็นสภาพน้ำเคยไปประเทศอินเดียเหมือนกัน แล้วก็โอ้โหเห็นสภาพน้ำแล้ว อือหือ ไม่ต้องไม่ต้องไปเห็นของจริงอะดูที่เขาถ่ายมาเนี่ย ที่เขาลงไป แล้วศพก็เผา ริมแม่น้ำมันแหละ พอเผาเสร็จแล้วก็เขี่ยลงแม่น้ำส่งดวงวิญญาณไป ให้วิญญาณลอยไปไอ้ อย่างเงี้ยนะ โอ้ แล้ว ทำไมพูดถึงคุณบ๊วย เดี๋ยวจะหาว่าเอ๊ะพูดถึงคุณบ๊วยแล้วหายไปเลย พูดถึงคุณบ๊วยทำไม อ่าคุณบ๊วยนี่เขาไปประเทศอินเดียเหมือนกัน ไปทริปไปทัวร์เขาอะ แล้วคราวนี้เขาลงไปอาบน้ำแม่น้ำคงคาเหมือนกัน แล้วเขา ตัดสินใจดื่มน้ำเลย ดื่มน้ำแม่น้ำคงคาเขาบอกว่าสามกลืนมั้ง กั้นใจสามกลืนแล้วกึบกึบกึบเข้าไป แต่พระคุณเอ้ยเขาคิดไว้นะนะในใจนะยังไงก็ท้องเสียแน่ๆยังไงก็ต้องท้องเสียแน่ๆตั้งแต่อยู่ อินเดีย จนจบจบครบ คลิปของเขาเน่ะทริปของเขาเน่ะ กลับมาถึงบ้านยังไม่ท้องไม่เสียเลยมาถึงบ้านกี่วันก็ไม่รู้ มีอยู่วันท้องเสียถล่มทลายเรียกแบบโอ้โหพลั่งพลูออกมานะ เรียกว่า เขื่อนแตก <laughs> เขื่อนแตกเลยเขาบอกว่า น้ำในแม่น้ำของคงคาน่ะขับล้างสารพิษของไม่ดีในตัวของเขาน่ะออกเห็นไหมนี่คือความศักดิ์สิทธิ์ทั้งๆที่น้ำน่ะมันน่าจะศักดิ์สิทธิ์ไหม แต่ความเชื่อของเขามาตั้งแต่สมัยโบราณโบราณมาจนปัจจุบันนี้ก็ยังศักดิ์สิทธิ์ เขาก็ยังเชื่อถือกันถึงแม้ว่าสีน้ำหรือน้ำจะเป็นยังไงความศักดิ์สิทธิ์ของเขาก็ยังมีอยู่ เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องอย่างนี้นี่ คนไม่เคยพบไม่เคยเห็นไม่เคยเจอไม่เชื่อเชื่อวิทยาศาสตร์ เขาจะไม่กล้า แต่ถ้าอย่างอาตมาเนี่ยเชื่อ <laughs> ว่าอาตมามาสายเชื่อโดยโดยตรง สายเชื่อสายอิทธิฤทธิ์โดยตรงเลยอาตมาเนี่ยนะ เรื่องน้ำมนต์นี่ก็อาตมาก็มีประสบการณ์ก็อาบน้ำมนต์ให้เขาอยู่ทุกวันเนี่ยนะ อาบน้ำมนต์ให้เขาทุกวันเนี่ย ก็มีคนมาอาบน้ำมนต์บังโดนของบังดวงไม่ดีสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาทำทำอาตมาทำให้ทั้งนั้นแหละ ดูพระพุทธสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นแบบอย่างที่ไปเมืองไผ่สาลี โอ้ยเกิดทุพพิกภัยเขายากมากแพงผู้คนล้มตายเขาเรียกว่าโรคห่าระบาด คนตายสัตว์สัตว์ตายกันเกลื่อนหมด พระพุทธองค์เดินทางไปเอ้าไม่ทันจบอีกแล้วโยมเอ้ยเอาเอาไว้พรุ่งนี้มาต่อ <laughs> เอาไว้พรุ่งนี้มาต่อกำลังมัน อืม อ่ะวันนี้ก็คงจะขอความสุขความเจริญเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ให้กับญาติโยมทั้งหลาย ด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญเจริญพร